เฮ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว พี่ Maphrao สงสัยมานานแล้วครับทุกคนว่าถ้าเราไม่จุดไฟเลยใน map 99 คืนในป่า เราจะสามารถมีชีวิตรอดได้กี่วันครับทุกคน ใครอยากรู้แล้วก็กดติดตามกด Like กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันก่อนว่าจะมีชีวิตรอดกี่วัน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้พี่จะไม่ใส่ quest อะไรเลยนะครับทุกคนนะ อันนี้นะ พี่จะไม่ใส่อาชีพอะไรเลยนะ อ่ะไปเราไปเริ่มกันดีกว่า มาเราจะเริ่มกันตอนแรกก่อน คือเราจะตัดไม้กันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไม่เอาไม้ไปคราฟเพลิงนะ แล้วเราจะดูกันว่าเราเนี่ยถ้าเราไม่จุดไฟเลยอ่ะเราต้องเราจะได้มีชีวิตรอดกี่วันนะ เราจะเอาไม้พวกนี้ไปเอาไปบดทำเป็นอุปกรณ์อย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้พี่อันนี้พี่ Maphrao ไม่ได้ใส่อาอาชีพอะไรด้วยนะ ก็คือแบบผู้เล่นเริ่มต้นเลยนะทุกคน เห็นหลายที่เขาบอกว่าคืนแรกจะไม่มีอะไรออกมานะ แต่จะมีตอนประมาณคืนที่สองนะครับ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะ เดี๋ยวเราจะเก็บแครอทประทังชีวิตเอานะครับทุกคน คืนแรกยังไม่น่ากลัวครับ ก็ตัดไปก่อน เราจะไล่ตัดต้นไม้ให้ครบหมดเลยนะ ไป เดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ตัดต้นไม้ครบหมดแล้วดีกว่าครับ ไปตอนกลางคืนเลย
One hour later.
ใกล้จะมืดแล้วครับทุกคน อ่า ดูซิเราจะอยู่ได้กี่คืนนะ โดยที่เราไม่จุดคบเพลิง เอ่อ ไม่จุดไฟเลยนะครับทุกคน น้องๆว่ากี่คืน คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ มืดแล้ว มืดแล้ว ประทังชีวิตไปก่อน มีปลาให้ตกด้วยนะเนี่ย ตัดไม้ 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 โอเค เฮ้ย นั่นมันกวางนี่ทุกคน เห็นลูกตามันไหม เราจะไป ไปก้าวเข้าใกล้มันนะครับ เดี๋ยวเราจะรอให้มันหายไปก่อนนะ เพราะถ้ามันเห็นเดี๋ยวมันวิ่งตามเรานะครับทุกคน เฮ้ย มันหายไปแล้วทุกคน มันคงไม่โผล่มาหรอกมั้ง คืนนี้มันโผล่มาคืนแรกเลยเหรอ น่าจะไปแล้วนะ มามาดูแคมป์เราก่อนครับทุกคน พี่จะพยายามให้เรามีชีวิตรอดให้นานที่สุดนะครับ เพราะเราไม่ได้จุดแคมป์ก็เลยไม่สามารถป้องกันในพวกกวางอะไรพวกนี้ได้เนอะอุ้ย ตัวอะไรอะตกใจ ตัวอะไรอะไม่รู้อะเมื่อกี้ เมื่อกี้ใครเห็นบ้าง <laughs> พี่ตกใจอะไร เงาตัวอะไรเมื่อกี้มันวิ่งเข้ามา โอเค เราก็ตัดต้นไม้กันหมดแล้วครับ เดี๋ยวเราเอาเนื้อกระต่าย มีไหมขากระต่าย อ๋อ ได้มาแล้ว เราจะอยู่รอดเราต้องคราฟครับ เราจะคราฟ อืม คราฟอะไรดีให้เพื่อให้อยู่รอด อยู่รอดให้นานที่สุดน่าจะต้องคราฟไฟฉายก่อนครับ หรือว่าคราฟถุงผ้าดี ถุงผ้าเอาไว้เก็บแต่พี่ไม่ได้ไปไหนไกลก็น่าจะเอาไฟฉายครับ ป้องกันตัวได้ดีกว่านะ เราจะอยู่แค่บริเวณนี้ครับทุกคน แต่เราจะดูว่าเราถ้าเราไม่จุดไฟเลย แล้วเราก็ไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ย เราจะสามารถมีชีวิตรอดได้กี่วันนะทุกคน ไม่ช่วยเด็กด้วย เอาดิ เออ ครับแต่ มีแต่ไม้นะครับเพราะเหล็กไม่มีนะเพราะแมปมันมันไม่ได้เปิดนะ เราก็จะคราฟแค่นี้พอนะคืนที่สองแล้วครับวันที่สองแล้ว เราจะอยู่ได้กี่วันนะ อาหารก็จะหมด กินอันนี้ไปก่อนครับ พี่ว่า เก็บไปเก็บไป ไฟฉายกวางมันจะกลัวนะทุกคนก็เลยพี่ก็เลยค้าไฟฉายไว้ก่อนนะ เราจะได้มีโอกาสรอดได้ยาวขึ้นนะครับ เราสามารถหนีขึ้นบนนี้ได้ไหมเนี่ย น่าจะได้อยู่นะทุกคน ได้ไหม ปีนขึ้นหน่อยดิ ปีน ปีนกระโดดกระโดด ได้ไหมได้ไหมขึ้นได้ไหม ฮุบ ฮุบ น่าจะได้อยู่นะ ไม่ได้หรอ อู้ไม่ได้อะ ถ้าเราหนีได้นี่คือแบบ ยาวๆเลยนะ ไม่ได้ครับ ติด เสียดายอ่ะมันติดอ่ะไม่เป็นไร เรามีไฟฉายป้องกันตัวอยู่ครับ มาสิกวาง ทำไมไม้มัน มันบั๊กเหรอ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย ไม้หาย โอเคมาแล้วเอ้าเฮ้ยโดนอะไรอ่ะเอากวาง กวางมาแล้ว กวางมาแล้ว เดี๋ยว เอ้า สองคืน จบเลย ขออีกสักรอบครับทุกคน อันนี้เราอาจจะ ดีเลย์นิดหน่อย อ่ะอีกรอบหนึ่ง ดูซิว่าจะสองคืนจริงหรือเปล่าโอเคเรามากลับมาเริ่มกันใหม่นะครับทุกคนเมื่อกี้ เกมหลุดสองคืนเองเหรอเราต้องอยู่ได้นานกว่านั้นดิเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่า เราสามารถคราฟอะไรได้นะมีแค่ไม้ คราฟได้ก็คือคราฟแผนที่ แผนที่ไม่ได้จำเป็นเลย เหล็กชิ้นหนึ่ง ถ้าเรามีเหล็กนี้น่าจะอยู่รอดแล้วนะมีไหมเนี่ย มันจะมีไหม มันจะมีหรือเปล่า ไม่มีแถวนี้ไม่มีเหล็กเลยครับทุกคน เรา กระต่ายก่อนนะ ถ้าไม่มีอย่างนี้เราก็น่าจะต้อง เล่นเอาแบบเอาเท้ากระต่ายไปแลกนะฮะ เอาเท้ากระต่ายไปแลกของ คือแรกน่าจะยังไม่มานะไอ เจ้ากวางใครดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่ Maphrao ด้วยนะครับทุกคนกดไลค์ด้วยนะ คลิปนี้พี่ขอสัก ยี่สิบไลค์ก็ยังดี เป็นกำลังใจให้พี่ Maphrao ทำคลิปต่อไปนะทุกคนแล้วเราจะตัดไม้ทำไมทั้งๆที่ เรารู้อยู่แล้วว่า มันไม่ได้ใช้อะไร ตาก่อนหน้านี้ สองวันเอง เมื่อกี้เซิร์ฟเวอร์มันรู้สึกหน่วงๆไง พี่ก็เลยแบบ อยู่ดีๆก็มา เอาไป craft แผนที่ดีกว่า ไม่รู้จะ craft ทำไมนะ แต่ <laughs> craft ไปก่อน มีที่จับกระต่ายด้วยนะทุกคน bunny craft เตียง อืมหืม craft อันนี้แหละ เอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค แบบอย่างเล็ก แล้วก็จะมืดแล้วครับ จะมืดแล้วอย่างนี้ เราสามารถหนีขึ้นต้นไม้ได้ไหม พอมืดแล้วก็หนีขึ้นต้นไม้เงี้ย ได้ไหม เฮ้ย ได้ ได้ทุกคน ขึ้น ขึ้นต่อได้ไหม ขึ้นต่อไม่ได้แล้ว แต่เราสามารถหนีขึ้นต้นไม้ตรงนี้ได้นะ โอเค ไม่รู้มันจะตีถึงหรือเปล่านะครับ เจ้ากวางนะ ไม่แน่ใจเลย ซ่อนตัวก่อน ซ่อนตัวก่อน พี่จะต้องอยู่ให้นานที่สุดนะทุกคน เออ ดูสิถ้าเราไม่จุดไฟเลย แล้วเราไม่ตามหาเด็กเลย มันมาแล้ว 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 มันตีเราได้ไหม มันมาแล้ว เฮ้ย มันตีเราไม่ได้เว้ย เราอยู่สูง มันมองไม่เห็น เฮ้ย มันมองไม่เห็น ใช่ป่ะ ขอเช็คหน่อยดิ เออจริง มันมองไม่เห็นป่ะ หรือมองเห็นป่ะ เฮ้ย มันมองไม่เห็นทุกคน อ้าว อย่างนี้ก็รอดอะสิ โอ้ย หลายวันแล้วเรา แต่ตอนเนี้ย ถ้า ถ้ามันมองไม่เห็นอย่างเงี้ย เราต้อง อันนี้ครับทุกคน เราต้องเพื่อให้อยู่รอดในการที่เราไม่จุดไฟเลยนะ เราต้องหาเนื้อครับ กับทำอันนี้นะ ทำฟาร์มแครอทนะทุกคน โอเค คืนแรกผ่านไปครับ จำไว้ ต้นไม้ต้นนี้เราสามารถหลบมันได้นะ เมื่อกี้เรากระโดดไง อุ้ยหมา อุ้ยหมา โอ้ กวางไม่มีหมายังมาอีก เออ เมื่อกี้เรากระโดดไงอะ ทำไมมันขึ้นอะ โอ้ยโอเค กระโดดค้างๆไว้ครับ หมามันมาจากไหน เท้าก็ตาย เท้าก็ตาย อ่า โอเค เราต้องกินแครอทครับ เพื่อประทังชีวิตนะ อืม ใช้ขวานดีไหม กับไฟฉาย ถ้ากวางมาเดี๋ยวเราต้องใช้ขวานดีกว่านะ แล้วก็เดี๋ยวก็ไฟฉายนี้เดี๋ยวเราค่อยไปหลบบนต้นไม้เอา โอเค ได้ขวานมาแล้ว เอาเลย น้องกระต่าย ขอหน่อยนะ ขอเนื้อหน่อยนะ ขอเนื้อหน่อยนะ น้องกระต่าย เออ ขอหน่อยหน่อย คือเราไม่มีไฟครับทุกคนเราก็เลยต้อง ถ้าจะกินจริงๆก็ต้องกินเนื้อกระต่ายแบบดิบๆนะทุกคน <laughs> ซอยจุ เพราะว่าถ้าจะทำให้สุกมันต้องมีไฟไง แต่พี่ทำ challenge อยู่ น้องกระต่ายมันจะไปไหน อยู่นี่ก่อน เออ กินแครอทไปก่อนครับ ตอนนี้คือกินได้ก็คือกินแครอทนะ เราจะไม่วิ่งนะครับ เพราะว่าวิ่งแล้วจะเสียหลอดอาหารนะ ถ้าใกล้จะมืดแล้วเดี๋ยวเราต้องวิ่งไปหลบตรงต้นไม้ตรงนั้นครับ ปีนขึ้นไป แล้วจะมาดูกันว่าเราจะรอดกี่วันนะทุกคน อ่ะ ตุนไว้ ตุนไว้ ตุนเสบียงไว้ เผื่อเราหิวไง ใกล้จะมืดแล้วครับ ต้นไม้ต้นนี้ใช่ไหม อ่ะ โอเค ขึ้นมาได้ โอ้ ขึ้นอย่างนี้ก็รอดแล้วดิ ยาวๆครับทุกคน แค่เราต้องมีอาหารนะ เออ เรามีอาหารเราก็รอดแล้วครับ เสียดาย ถ้ามันมีเหล็กสักชิ้นหนึ่งนะ พี่สามารถทำแปลงผักได้แล้วอะ แปลงแครอทได้แล้วอะ ยาวๆเลยนะเนี่ย แต่เสียดายมันไม่มี ใกล้มืดแล้วครับ รอก่อน เราจะรอไป พวกนี้มันตีเราไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเราอยู่สูงกว่า มันมองไม่เห็น Maphrao เนียนไง นึกว่าเป็นต้น Maphrao แล้วเนี่ย <laughs> ใช่เหรอต้น Maphrao โอเค ใกล้ ใกล้มืดเลยเนี่ย โอเค ใกล้มืดแล้วครับ อืม ใกล้มืดแล้ว ใกล้มืดแล้ว ดูซิว่าคืนนี้มันจะมาอีกไหม เราจะยืนรอมันแบบไม่กลัวนะ แต่ไม่กลัวนี่หลบอยู่ หลบอยู่ตรงมะพร้าว อ่า ต้นไม้แล้วนะทุกคน เฮ้ย มันมาแล้ว มันตีเรา มันตีเราทุกคน มันตีเรา มันปีนขึ้นมาตี เฮ้ย แย่แล้ว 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 เฮ้ย วันที่สองมันตีเราได้เหรอ เฮ้ย จริงดิ เอาจบเลย โอเค วันแรกมันมาเช็คทุกคน มันไม่มาตีแล้วนะ แต่วันที่สองนี่คือ มันเอาเลย มันตีเราเลย โอเคครับทุกคนก็กับเกม เก้าสิบเก้า คืนในป่านะ challenge ของพี่คืออยากอยู่ให้รอดให้นานที่สุด โดยที่เราไม่จุดคบเพลิงแล้วทุกคน ไม่จุดแคมป์นะ สรุป อยู่ได้แค่สองวันครับ ก็อยู่ได้นานกว่านี้ไม่ได้ ใครทายว่าอยู่กี่วันก็ อ่ะ ใครชนะไป มีใครชนะไหม โอเค มีน้องๆคนไหนอยู่ได้นานกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะครับทุกคน ก็พี่ทำได้เท่านี้จริงๆ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นไรก็พี่จะเล่นยังไงก็กดติดตามกันไว้นะทุกคน เอาไว้เจอกันนะ เจอกัน